อ้าว
Crazy. Chạm đôi môi lên tim em đi,
โอ้ย
vì là của nhau anh vào tim của em xem có gì nào, có gì nào.
Oh my god กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเซนเก่าเซนเคยเนาะพี่น้องเนาะมาพบกันอีกแล้วมาเอาแนวมันไปไว้มาเอาแนวมันไปวานเด้อพี่น้องเด้อมาเอาแนวกี่คานเมื่อไว้ระวางสวนสละแล้ว วันนี้นะคะเราขอทำคลิป reaction เพลงเพลงหนึ่งนะคะ ที่เป็นเพลงเวียดนามนะคะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ Liu Liu ชอบฟังและก็ชอบดู MV นี้เป็นอย่างมาก เพราะว่า MV นี้อยากจะบอกว่าลงทุนเป็นอย่างมาก ผู้หญิงก็สวยเซ็กซี่และผู้ชายก็หล่อกล้ามเป็นมัดๆน่ากินมากเลยจ้า เพลงนี้นะคะชื่อเพลงว่า Mời Anh Vào Team นะคะ Mời Anh Vào Tim Tim ก็มี 2 ความหมายค่ะ ความหมายหนึ่งก็คือ ทีมชั้นทีมทีมก็คือทีมนั่นแหละค่ะ เพราะว่าที่เวียดนามเขาอ่านว่าทีม แต่ที่ไทยเราเรียกว่าทีมที่เราก็เรียกว่าทีม แล้วก็มีอีกความหมายหนึ่งก็คือ tim นั่นก็คือหัวใจเป็นรูปหัวใจนะคะ มี 2 ความหมายในเพลงเดียวก็คือ Mời Anh Vào Team เชิญพี่เข้ามา ที่ทีมของเรากับเชิญพี่เข้ามาที่หัวใจของเรานะคะคืออยากจะบอกว่าเพลงนี้นะคะ เนื้อหาก็จะเป็นประมาณว่า 16 บวกจ้า ก็จะเป็นสไตล์แบบผู้ใหญ่นิดๆนะคะ เด็กๆไม่ควรดูนะจ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมเพลงนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องของ Liu Liu ด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วยชมกันเลย อ้าว อุ้ยถือมีดมาด้วย เหมือนจะไปปล้นใครมาวะ อ๋อ ไอ้นี่ไงจิปู จิปู จิปูคือนักร้องสาวสวยแล้วก็เซ็กซี่มาก ขึ้นชื่อของเวียดนามเลยนะจ๊ะ อันดับต้นๆของเวียดนามเลยจ้า <gasps> ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยอ่ะ
Vội vàng nhưng không quên được nhau. Từ lúc anh
เฮ้ยคือพระเอกดอน่ากินมากเลยเพื่อนๆ
Chẳng cần phải
มัม งับ
tự vào tim em đi, sẽ hóa với giấc mơ có em. Oh baby
จีปูหน้าสวยอ่ะ
Bài nhạc tình đang say.
ว้าว
Nào mình cùng sưởi ấm trước ôm mỗi đêm. Oh oh baby crazy. Chạm đôi môi lên tim em đi,
โอ้ย
là của nhau.
Oh my god
Này chạm môi hôn lên môi
หน้าพระเอกจิปู พี่จิปูคะดูหน้าพระเอกด้วย
Mời anh vào tim của em xem có gì Có gì nào?
โอ้ย โอ้ my god คือพระเอกก็หล่อนะคะหน้านี่แบบคมมาก พระเอกน่าจะไม่ใช่คนเวียดนามแต่น่าจะเป็นคนเกาหลีมากกว่า หรือไม่ก็คนญี่ปุ่น
Đừng vội vàng đánh cắp trái tim của em, không cho anh về đâu.
เฮ้ย ลงทุนมากคือเพลงนี้อยากจะบอกว่าลงทุนมาก
Không thể nào phai.
ทุ่มเทจริงๆค่ะ
Có cửa tự vào tìm em đi, sẽ hóa với giấc mơ có em.
ว้าวขยี้ขยี้ฉันจะขยี้เธอ โอ้ย
Này,
โอ้ยหมูน้อย
ấm chiếc ôm mỗi đêm, oh baby crazy. Chạm đôi môi lên tim em đi, mình là của nhau anh ơi.
จำหน่อยมวย
Chạm môi
มีความหมายว่าจูบฉันดิจูบฉันสิ อันเอ่ยละ
anh vào tim của em xem có gì nào, có gì nào.
พี่คะ นะจ๊ะ ว้าวโอ้โห อุ้ย ท่าเป๊ะ เป๊ะมาก อ่ะ แอบดู จะแอบดู มีแอบดูด้วย ไปไหนอ่ะ พี่คนนี้เป็นขโมย พี่คนนี้เป็นขโมย
Trái tim chỉ
อุ้ยข้างหลังระวัง
mình anh thôi. Muốn anh thật gần,
เธอจะฆ่าฉันเหรอ อย่าฆ่า อย่าฆ่าฉันเลย กรุณา อย่าฆ่าฉันเลย ว้าว ว้าวว้าว เต้นรูดเสาด้วยจ้าสวยมาก คือลงทุนขนาดนะ เอ้า ไปได้ไงอ่ะ แล้วเขาก็กลายเป็นหมูซะอย่างนั้นนะ อ๋อหรือว่าพวกนี้คือแม่มดปีศาจ เดี๋ยวรู้แล้วรู้แล้ว จีปูนางเอกนะคะก็เป็นแม่มดปีศาจที่ไม่ใช่กินผู้ชายแต่ว่า อยากจะบอกว่า ถ้าผู้ชายได้มาใกล้แล้วจะกลายเป็นหมูทันทีค่ะจะกลายเป็นลูกหมูอุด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 นะคะก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิป reaction เพลงเวียดนามชื่อเพลงว่า Mời Anh Vào Team của Em นะคะชื่อเพลงเพลงนี้ก็หมายความว่าเชิญพี่เข้ามาในทีมของฉันเชิญพี่เข้ามาในหัวใจของฉันนะคะและเพลงนี้ก็จะเป็นสไตล์ 18 บวกนะคะออกทำนอง 18 บวก16 บวก 16 บวกนะคะจะเป็นแบบ สไตล์แบบว่าอยากออกสไตล์เซ็กซี่นิดๆนะคะสำหรับ พี่ๆน้องๆท่านไหนนะคะที่อายุไม่ถึง 18 ปีกรุณาอย่าดูนะคะเพราะว่าเพลงนี้มัน สยองสยวและก็สวิวมากเลยค่ะ เวียดนามนะคะ เวียดนามก็เป็นประเทศที่อยากจะบอกว่าเรื่องเซ็กซี่เรื่อง การลงทุนเกี่ยวกับ MV การลงทุนเกี่ยวกับการแสดงก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างดีนะครับสำหรับ MV นะคะดิวๆยกให้เป็นอันดับ 2 นะคะสำหรับดนตรีเพลงก็โอเคนะคะคือดิวๆอยากจะบอกว่าเพลงนี้ดิวๆอยากทำมาโดนนานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำเพราะว่าช่วงคือพี่ๆน้องๆเรารู้นะคะ ว่าดิวๆช่วงนี้ก็เรียนหนักมากและก็เตรียมสอบกลางภาคนะคะ และมีเวลาวันนี้ดิวๆขอทำเพลงนี้ขึ้นหนึ่งบทเพลงนะคะคือดิวๆอยากทำมาโดนแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้ทำค่ะพระเอกนะคะ อยากจะบอกว่าพระเอกคือน่ากินมากคือพระเอกนี่กล้ามนี่อยากจะบอกว่าเป็นมัดๆเลยจ้ะหน้าเข้ม อุ้ยละลายเลยจ้าทำเอาสาวๆละลายเลยนะคะ และผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆมาด้วยนะจ๊ะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นหรือว่ามีไอเดียดีๆ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ด้านล่างนี้นะครับและก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็เช่นเก่าเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของดีดูด้วยนะครับบ๊ายบาย